เข้าเซิร์ฟยังหมาเข้าเซิร์ฟยัง
บอกบอกให้ไอเมฆ cast โหมดนี้ดิ
ไม่มีหมด
หมัดฮุกซ้ายหนักโอ้หลบได้
เฮ้ยเฮ้ยเฟซบุ๊กปะเนี่ย
เอาไหมอ่ะ
เฮ้ยเฟซบุ๊กปะเนี่ย
จะตีไหมอ่ะ
โอ้โหไม่หิว
เอาฮิว นี่ถ้าอาเกตตกใส่หัวตายนะ
โอ้โหถ้าเมื่อกี้มันไม่หิวแม่งแม่งตายละ
กูกะจะแฟดแล้วเมื่อกี้แต่มันฮิวก็เลยไม่ได้แฟด
โอ้แม่งออกหนีกูเลย
วาระแม่งยิงคลิปโคตรเบาอ่ะเฮีย
ใช่
มันโดนได้ไงวะ มือก็เรียบมือก็สั้นนะเฮีย
โอ้ แต่มึงเจอหมัดเย็บมึงเจอหมัดเย็บ
กูยังอยู่
นับนานจังวะ
ไม่ถึงสิบ
มันหิวไปแล้วอ่ะ
ไม่มีฮิวนะมันมีเอ็กซอร์
มันน่ะไม่มีหิว
มี กูกูก็ไม่มียิงไหนไม่ได้เอามา
อุ้ย
บวกได้นะมีเอ็กซอร์
เอาดิ
เอาเลยสวย โนดาเมจไปดิน้อง
ไม่มีฮิวก็เงี้ย
เออ เมื่อกี้วารัสยิงกูอย่างเบาเอ้ยไม่ใช่วารัสไอ้ไฟอาเฟ
เฮ้ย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 
เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเท่เกิน
ว่ามันต่อยแรงจังวะ
ไม่น่า
มันออกหมัดช้าไง
ลังไปอ่ะ เอาได้แล้วพีทสู้ได้หมดอ่ะ
โอ้ยจะตาย คิวหมดเออเรียบร้อยยิงเร็ว
โอ้โห
นี่มานาหมด ฮิว
นะอย่างน้อยเอาไว้แยมเคาน์เตอร์วะกู
มันมีปืนดาวกระจายอ่ะ โอ้ยแค่นี้น่าโดนมาก ห้าวจัด
ไปเองนักเลงขายาว เรียบร้อยลาก่อน
เป็นไปได้ยังไงวะ
<laughs> มีรองเท้าไหม รองเท้าเต็ม
เป็นบนหนักจัด
มันมีเกิด
มานากูจะหมดแล้วอะ
กูยังไม่มีอันติอ่ะ น่าน่าจะเวฟเนี้ยได้อันติละ
เป็นคนปลดล็อกอะไอ้เหี้ย
จะตายแล้วนะ
ยังไงมีใครอยู่เซิร์ฟนี้แล้ววะ มันเปลี่ยนเซิร์ฟไงวะ
ก็ออกเข้าใหม่ โอ้ เคาน์เตอร์อีกแล้วไอ้เหี้ย
วิ เจ้าวานอยู่ไหนวะ
บนล่าสุด
ได้อยู่อีกเพจหนึ่ง
เข้าเซิร์ฟยังหมาเข้าเซิร์ฟยัง
บอกบอกให้ไอเมฆ cast โหมดนี้ดิ
แม่งมีโหมดไอซ์ไฟฟ้าด้วยไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
ปล่อยกูปล่อยกู
ไปกล้าคนโคตรเยอะ
โอ้ยเฮีย อาคาริเก็บหมด ดูทรงแล้ว อู้เกือบ
กูคุมก่อน
อ่า no fucking damage
เพื่อนกูตายแทนไปเนี่ย พี่เทน
อุ้ยอุ้ยเด็กขี้แค้นเด็กขี้แค้นไอ้เว็บดูเด็กขี้แค้น
มันหิวเพื่อน คนมันเกิดอะ แต่มันอีใส่มึงนะมึง เออ
เดี๋ยว
<laughs> เด็กขี้แค้น
มันร้อนจัดเลยตอนเนี้ย
เดือดเดือดเดือดมากเดือดมาก
ว่าจะได้อีโป้
เฮ้ยอะไรอะ
เพื่ออะไรอ่ะ
อะไรอะเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ ผีหลอกปะวะ
<laughs> มันเด็กขี้แค้นไอ้เว็บเด็กขี้แค้น
อาคาริมันมันมันแค้นจัดอะ
มันกดมันกดใส่กูก่อนด้วยแท้ๆอ่ะ
เป็นบนกูไม่ไหวแล้ว มีอันตีอะ
อยู่ดีเขาก็แฟดเฉยเลยอ่ะ
มีอันตีอะ
กูว่ามีเหมือนกัน มึงล็อกโดนอ่ะได้เลย เฮ้ยเยอะว่ะ
อุ้ย เฮีย
ไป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 ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ไม่มีใครอยู่กับเราอะ
เอามังกร
เพื่อนไม่มีสมัย
เฮ้ย กูได้อีโป้ มาดิ
พับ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 อ้าว
เฮ้ยไอ้หวานทำไมมีคนไปต่อยกับมึงด้วยวะ
กูอยากดูเหมือนกัน
อ้าวไอ้งอก
อะไรอ่ะ มันเข้าไม่ได้ไงอ่ะ
หมาเปล่า
ไม่มาโอ้ว่าอะไรวะ
ใจไม่ถึง
ใจไม่กล้าพอ
มีอันติยี่สิบวิอะ
แม่งทำไงวะเวลาต่อยมาแม่งดักเข้าข้างหน้าโยกลงไปไปข้างล่างนี่
ไม่มีอันติ
เฮ้ยมันเดินโดนได้ไงวะ
กดปุ่มอะไรวะ spacebar อย่างเดียวอะ
เอ้า
แค่แบบโยกหลบธรรมดาแต่
พับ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 
<laughs> โอเคเลยโอเคเลย
แค่กดจังหวะ
มันจะล็อกขากูมันจะล็อกขากู
ซอยไวจัดซอยไวจัด
ยิงเร็วจัดซอยรัวๆ เจ้าบ้านอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าบน
ไม่รู้ว่าดันละ
อืมอยู่กลาง อุ้ย คนผมเห็นตัวเรา
เฮ้ยจะเคเคมันเคเกิดปะเนี่ย โอ้ของจะสองชิ้นละ
อุ้ยสแกนเลยขนาดนั้นนะ
เฮ้ย
ใจเย็นพี่ชาย กูโดนไปแล้ว
การ์ตูนต่อดีกว่ากู
อ่ะฮะ ลาก่อน
โดนกูซอยอะโดนกูซอย
โดนบูสโล
นี่ไงแรมเพจไปแล้ว
หลังมาหลังมาหลังมา
ไอพีท กูหิวให้เพื่อน
เฮ้ยเป็นเด็กขี้แค้นเลยเป็นเด็กขี้แค้น
จริงแม่งเด็กขี้แค้น ไปป้อมกู โอ้โหถ้ากูเล่นเวทมันน่าจะตายแล้ว โอ้ป้อมแตกเลยวะ
ใช่จะเข้มันเกิด จะเข้เคมัน แรงมากแรงมากแรง
เอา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 
อ่าเดินไม่ออกดิเดินไม่ออกดิ
โอ้โหแม่งไม่ตายอ้าว
ตายละ <laughs> ติดเลือดตาย
เอ๊ะสวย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  อาคาลีแม่งแฟดอยู่กับที่
จริง เล่นเด็กขี้แค้นจัดจ้าด เจ้าวานติไปละ
ก่อน
อุ้ยโดนอะไรอ่ะ
มันเปิดแล้วอ่ะ เฮ้ยอันนี้จาวานจาวาน สวย
You'll never escape
ลากสวยจัด
จะเข้จะเข้
เออ เอออันติวาว
ได้อยู่ได้อยู่ได้มังกร เฮ้ยมันแค้นมันแค้นกูมากมันแค้นกูมาก
มันก็แค้นกูมันก็แค้นกู
เมกซอสเมกซอส
ผู้ชนะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวยต้นกล้า
พีทกูใครอยู่พีทโอ้ยโอ้ยโอ้ยพีทโอ้ยโอ้ย
เวฟ
อ้าว จบแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย
Last I heard, she was living with a boy who acts his age. And I guess I'll just miss her, even though she isn't even really gone. But things are just different ever since she cut her blue hair off.